วันนี้ทำมัฟฟินช็อกโกแลตที่เคยเป็นไวรัลตอนโอลิมปิกที่ผ่านมา ง่ายมากๆ แค่คนๆแล้วก็อบไปดูกันค่ะ นี่ก็คือสูตรค่ะ จะแบ่งเป็นของแห้งของเปียก มีช็อกโกแลตเพิ่มเติมแล้วก็มีไส้ช็อกโกแลต ใช้ baking soda แล้วก็ผงฟูเป็นตัวขึ้นฟูนะคะ ซึ่ง baking soda ก็จะทำปฏิกิริยาได้ดีกับกรด ซึ่งในสูตรนี้ก็จะมีน้ำตาลทรายแดงแล้วก็โยเกิร์ตนะคะ ที่ทำหน้าที่เป็นกรดค่ะ ผงโกโก้แบบธรรมชาติก็เป็นกรดอ่อนๆเหมือนกัน ซึ่งทั้งหมดก็ทำงานร่วมกันทำให้ขนมของเราเนี่ยฟูขึ้นมานั่นเองค่ะ ซึ่งวัตถุดิบที่ต่างกันก็จะส่งผลกระทบให้กับขนมที่ออกมาเนี่ยต่างกันด้วย ถ้าเพื่อนๆอยากมีความรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็ขอแนะนำหลักสูตรนี้เลยค่ะ มือใหม่หัดอบวัตถุดิบเบเกอรี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนื้อหาครอบคลุมวัตถุดิบพื้นฐาน เรียนออนไลน์เรียนที่ไหนเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ เรียนจบมี certificate ให้ด้วยค่ะ ถ้าสนใจก็สแกนเพื่อรับชมข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุน ไปเริ่มทำขนมกันค่ะ เริ่มจากการร่อนของแห้งแล้วก็ผสมของแห้งทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ น้ำตาลใส่ทีหลังแล้วค่อยมาคนนะคะ เพราะว่าที่ร่อนอันนี้ตามันถี่มากเลย น้ำตาลมันทะลุลงไปไม่ได้ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมในส่วนของของเปียกค่ะ ใส่ทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็คนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ จากนั้นเทของเปียกลงในส่วนของของแห้งที่เราเตรียมไว้ตอนแรกค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน เมื่อพอเข้ากันแล้วนะคะ ก็จะใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปค่ะ จากนั้นผสมทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ตักใส่พิมพ์ประมาณสามส่วนสี่ของถ้วยค่ะ ตกแต่งด้วยช็อกโกแลตชิพด้านบนนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาเข้าอบได้เลยค่ะ สุกไม่สุกนี้ขึ้นอยู่กับเตาอบแต่ละบ้านนะคะ แต่วิธีเช็คก็ลองเอาไม้จิ้มฟันจิ้มดูค่ะ ถ้าไม่มีเศษติดขึ้นมาแห้งๆแบบนี้ก็แปลว่าใช้ได้ค่ะ ต่อไปเอาส่วนของไส้ช็อกโกแลตเข้าไมโครเวฟประมาณ สามสิบ วิแล้วก็คนให้เข้ากัน เมื่อเค้กเย็นสนิทแล้วนะคะ เจาะตรงกลางค่ะ แล้วก็บีบไส้ลงไปตรงกลางค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มัฟฟินสูตรนี้แช่เย็นกินก็ยังนุ่มชุ่มฉ่ำอยู่นะคะ เพราะว่าใช้น้ำมันนะคะ หอมอร่อยแล้วก็เข้มข้นช็อกโกแลตมากๆเลยค่ะ ทำง่ายไม่ต้องใช้เครื่องตีไม่ต้องล้างจานเยอะด้วยค่ะ หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ ยังไงไปลองทำกันดูค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ